วันนี้มาเที่ยวงานประจำปีนะคะ ของหมู่บ้าน นี่นะ ก็จะมีเด็กๆ มีเครื่องเล่น มีของเล่นเยอะ นี่ค่ะ อันนี้เขาสอนวิธีการสีข้าวสมัยก่อนนะคะ ข้าวบาเล่
นี่นี่มีใครเคยดูการ์ตูนแบบประมาณว่าโจรปล้นร้านทองอะไรอย่างงี้ปะ ที่เป็นการ์ตูนแบบขาวดำอะจำไม่ได้ว่าชื่อเรื่องอะไร เนี่ยแล้วที่เขาก็จะผูกตาปิดตา แล้วเขาอะก็จะเอาเงินอะหอบใส่กระสอบอะไรเงี้ย เออแล้วเขาผูกแบบนี้เลย คือจริงๆแล้วอะที่เมืองไทยเราเนาะเขาจะมัดกระสอบโดยการที่เอาเชือกอะมาเย็บเย็บเย็บข้างบนคือใส่ให้เต็มแล้วเย็บใช่ไหมฝรั่งเขาจะแบบเป็นผูกถุงแบบนี้อะเออเคยเห็นปะ เคยปะ ใครเคยดูบ้าง หรือทัดแก่คนเดียว <laughs> บอกหน่อยเม้นหน่อยเคยมีใครเคยดูปะ
การแสดงสีข้าวก็จบลงไปแล้วนะคะ อันนี้ทัดเดาว่าเป็นเครื่องสีข้าวค่ะ สีข้าวแบบกระเทาะเปลือก กระเทาะเปลือกออกรอบนอกออกให้เหลือเม็ดข้าวเป็นข้าวบาเร่บริสุทธิ์นะคะ ทีนี้เขาก็จะเอาไปทำแป้งค่ะ เอาไปยังไงคะ ขนใส่รถม้าตรงนี้ไปค่ะ รถลากตรงเนี้ย รถพ่วง แล้วเขาก็จะขนขึ้นไปในที่มูล่าง มูล่างข้างในกังหันนั้นน่ะจะมีเครื่องบดแป้งค่ะ พอบดแป้งเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาทำขนมปังนะคะ นี่เป็นการแสดงสาธิตการทำขนมปัง อบขนมปังให้ดูค่ะ
แล้วเขาก็ขนมปังที่อบเสร็จแล้วมาให้ผู้ชมทุกคนได้ชิมได้ทานกันนะคะ
Merci beaucoup. ขนมปังฝรั่งเศสที่แท้ทรูจะเป็นแข็งๆนี้นะ ข้างในเป็นนี้ เห็นไหม ยังอุ่นๆอยู่เลยนะ ขนมปังที่เขาให้มา จะมีดนตรี มีโชว์ มีการละเล่นหลายอย่างนะคะ ทุกอย่างฟรีหมดนะคะ
Mais tu vas crier hurler comme si c'était Mbappé. Ça va? Et vous, monsieur, vous avez une star ou un...
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before our eyes.
Je sais pas qui sont ces gosses, hein, mais euh, c'est pas terrible.
Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. You'll be living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this Is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
คิวซื้อของกินบอกเลยยาวมาก แถวนู้นยาวออกไปข้างหลังนู้นนะ คิวซื้อของกินอาหารเครื่องดื่ม เครื่องดื่มขายดีที่สุด กลับแล้วนะคะ พร้อมกับขนมปัง เขาแจกขนมปังเพราะว่า moulin คือข้างในจะมีเครื่องโม่ขนมปังนะคะ
That you're feeling. Capture your body, get your best side, breathe in the
ณ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแสงแดดยังคงเจิดจ้าเจิดจรัสอยู่เลยนะคะ มีโอกาสน้อยมากในเดือนกันยาที่เราจะเห็นแดดดีขนาดนี้ โอ้โห ผู้คนก็ออกมา profit มา enjoy มาเก็บเกี่ยวกันสิคะ มีใครบ้างจะไม่อยากเจอแดดถูกปะ เนี่ย อยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาดูกันนะคะ เบลฟัว อาฮัสเบลฟัวสวยมาก ยิ่งในวันอากาศดีแดดจ้าช่วงหน้าร้อนแล้วก็สวยสุดๆเลยค่ะ ใส่ชุดสวยๆมายืนถ่ายรูปตรงนี้โดดเด่นดีมากเลยค่ะ อาฮัสเบลฟัว คุณสามารถขึ้นไปข้างบนบนยอดหอคอยข้างบนนู้นนะคะ ที่เห็นเมื่อกี้นี้ขึ้นไปดูเลยค่ะนี่ค่ะ ข้างบนยอดหอคอย มองลงมาจะเห็นวิวเมืองสวยมาก เพราะมันสูงประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตร แล้วมันสร้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองค่ะคุณ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย นู่นมั้ง นานมากๆแล้วอะค่ะ มันเป็นเอกลักษณ์สวยงามสวยมากๆเหมือนที่เบลเยียมเลยค่ะ ใครมีโอกาสมาเที่ยวมาชมกันนะคะ เชิญเลยค่ะ
This is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Beautiful people still make mistakes. It isn't perfection, what is it we chase? Bow for your fifteen seconds of fame. It's your time. Give me the messy, give me the pain. A rose will not grow without the rain. I wanna be someone who says there's more than meets the eye. Show off your fantasy reality, whoa. That's yours, but I'll keep doing mine.
You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. You'll be living your good life. Catch a glimpse of the outside, then you see me now, see me now, see me now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now. Best foot forward, don't catch you slipping. Never know the things that you're feeling. Capture your body, get your best side. Breathe in the world, fake us a smile, walk in the lines, fine. But I hope one day you'll break through.